วัดป่าประดู่ เป็นวัดอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญในจังหวัดระยอง แต่เดิมมีชื่อว่าวัดป่าเลไลยก์ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองระยอง ถนนสุขุมวิท และเป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปี 2533 ภายในวิหารมีพระนอนขนาดใหญ่ยาว 11.95 เมตร สูง 3.6 เมตร เป็นพระพุทธไสยาสน์ซึ่งประทับอยู่ในท่านอนตะแคงซ้าย ซึ่งแปลกที่สุดในประเทศไทย โดยปกติแล้วเมื่อมีการสร้างองค์พระพุทธไสยาสน์มักจะสร้างประทับอยู่ในท่านอนตะแคงขวา แต่พระพุทธไสยาสน์ที่วัดป่าประดู่สร้างในท่านอนตะแคงซ้าย เดิมอยู่กลางแจ้ง ต่อมาสร้างวิหารครอบเมื่อปี 2524 ศาลแห่งนี้เป็นที่เคารพนับถือของชาวเมือง และมีงานสมโภชประจำปีในช่วงตรุษจีน อุโบสถหลังเก่า ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะนิยมมาลอดโบสถ์เพื่อความเป็นสิริมงคล สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ความเชื่อในการลอดโบสถ์ของวัดป่าประดู่ รอบที่ 1 ขอให้ปลอดภัยเคราะห์วัน ลอดรอบที่ 2 ขอให้ปลอดภัยเคราะห์เดือน รอบที่ 3 ขอให้ปลอดภัยเคราะห์ปี รอบที่ 4 ขอให้ปลอดภัยในการเดินทาง รอบที่ 5 ขอให้ปลอดภัยจากเรื่องทรัพย์สิน รอบที่ 6 ขอให้สรรพเคราะห์สรรพโศกสรรพภัยให้หมดสิ้นไป รอบที่ 7 ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้ง 7 วัน รอบที่ 8 รอดจากพระราหูหรือพวกยักษ์มาร พวกอิจฉาตาร้อน รอบที่ 9 ให้พระเกศเทวดารักษา หลังจากไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากินข้าวกันที่ร้านป้ายาซีฟู้ดอยู่ที่หาดแม่ลำพึงกันได้เลยครับ มีอาหารทะเลอร่อยเยอะแยะมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ